วันนี้มาอยู่
เป็นน้องเฟรมถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ
อำเภอหนองกรุงศรีครับ มากับเจรัตน์นี่นะเจมินเจมิน
สวัสดีค่ะ มือนี้งามนะ
นะครับ งามบ่ งามเสมอ
งามมือนี้เอ้ามือนี้ใส่หน่อยขึ้นโล
กะรออยู่คัน
น้องเฟรมถ่ายให้พี่มินมาค่ะมาถ่ายรูปแล้วแม่ค่ะ
เว้ยไปเกี่ยวเขา
สร้างเรียนอยู่ไสล่ะ
เอารถมาส่งครับ
รถแมงไหนที่ได้มาอยู่นี่
นี่เอารถมาส่ง เฮียครับเฮียขวัญ ขวัญฟ้าครับนี่ โอ้ยเป็นยังไงครับได้รถใหม่
เบิดหลายครับเส้นหน่อยขี่ตัวครับผม
เมื่อเท่าไหร่
แกะออกเลยดิ
เบิดเกือบเจ็ดแสนอยู่แล้วครับ
โอ้ถือว่า โอ้ ยังถืออยู่เลยนี่
ครับ
รวมทั้งซื้อรถบ่เกือบเจ็ดแสน
แมนรวมถึงซื้อรถ
เทเลอร์ก็ได้
แล้วก็ ซ่อม และ
เช็คใหม่ทั้งคัน
ทั้งคันเลยครับเฮ็ดสีเฮ็ดหยังพร้อมเนาะ
ครับ แมนครับ คันนี้ใช่หน่อยหามาให้ได้ครับกับช่างเด่นครับนี่ ใช่หน่อยหามาให้
ครับหาหาให้ครับ
หามาให้ซ่อมให้พร้อม
รับประกันครับรับประกันเลยนี่ได้ซ่อมอีกแน่นอน
ขันเกี่ยวบ่ได้ก็เสียวไปขึ้น
เกี่ยว
เกี่ยวบ่ได้เอาไปขึ้นใส่หน่อยใส่
เกี่ยวเกี่ยวได้อยู่แล้วครับแต่ว่าสิได้น้อยได้หลายส่วนในบ่ฮู้
ทับคันนี้ เอาไปขึ้นเฮา
นี่ครับ
มาหมอบมาใครหลุดหมอบรับหมอบรถ
คูโบต้า DC ร้อยห้าครับขยายขยายปากบ่เจ๊บ่ได้ขยายเนาะปากมันกว้างอยู่แล้วเนาะ
บ่ได้ขยาย แมน
มาเอามาครบแล้ว
มั่นใจได้เลยค่ะ
สีใหม่เดี๋ยวภาพ
เรียนมาแม่
เอานี่เพิ่นก็สิ
มาแม่ไอ้น้อย
เดี๋ยว
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวผมถ่ายที่หลังก็ได้นี่เพิ่นพากันถ่ายรูปกันครับนี่ โอ้ย ทำพิธี การ รับรถ อย่างใหญ่โตเลยนะครับนี่กะว่าสิเกี่ยวผู้เดียวเลยเด้นี่นะ คนอื่นบ่ให้เกี่ยวนำเลยครับนี่
มองกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
อืม
อีกรูปหนึ่งครับ หนึ่งสอง
สร้างเด่นนี่ก็ยัง
ครับ
อันยังเป็นโรคตับ สร้างเด่นเป็นโรคหยังน้อยพุ่งออกจังซี่น้อยเนาะ
เอ้า
เป็นโรคตับบ่
ครับถ้าเรียนมาฟังนี้นะครับ
เอ้า
ออกไปไกลๆนะไกลๆนะว่า
หนึ่งเดี๋ยวมาครับ หนึ่งสอง
เยี่ยมมาก
โอเคครับ
นี่แบบมาส่งอีกขั้นนึงครับนี่
เอาเสื้อไปให้ใส่เกี้ยวเขา
เป็นขั้น
ได้ สร้างผมเป็นตัวใหญ่
อันนี้เป็น
ให้สองตัวนี่บ่ครับ
หูผุดเต็มเลย
เอามาส่งให้แบบวุดวิดเลยนะครับนี่ ท่านเกี่ยวเขาพอดีเลยนี่ อันนี้ทางเด่นก็มาปรับปรุงอีกเล็กๆน้อยๆครับนี่
บ่แต่มันบ่ดังซื่อ
แต่บ่ดัง
สวิตมันรุดซื่อ
แต่ล่มบ่
แต่ธรรมดา
โอ้ สีนี่เฮ็ดใหม่หมดครับนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆขั้นครับ ช่วงล่าง โลกร่อนเลอ โลกใหม่หมดครับ นี่ ตะแกรงเป็นตะแกรงสิ่ง ของช่างเด่นครับ เดี๋ยวสิถามช่างเด่นว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังไปแหน่นะครับ กับรถคันนี้ ช่างเด่นเอ่อเฮ็ดอิหยังไปแหน่ครับเนี่ยกับรถคันนี้ของเสี่ยขวัญฟ้าเพิ่น
หลายอยู่ได้ก็แต่ช่วงล่างเช็ครอยรั่วซึมเช็คทุกระบบนั่นแหละ
ระบบเครื่องก็เฮ็ดให้หมด
ครับกระเช็ค
เบิ่งเบิ่งให้เนาะ
ครับผมเบิ่งให้
แล้วก็เป็นระบบชุดเกี่ยวเนาะ
ครับผม ชุดเกี่ยวครับจะเป็นชุดเกี่ยวข้องนะครับก็มีเกลียวดัน
เอา เอ่อ อืมคอสปริง
คอสปริงสายพันธุ์คู่ตู้เบาดาวหกแฉก
โอ้
ดาวหกแฉกแล้วก็ ช่วงล่าง
มักสีแดงนะเสียเพิ่นก็ได้ สีแดง
เพิ่นบ่ได้หมักดอก เพิ่นบอกว่า เอางามๆเออ
เอาสีหยังก็ได้
เออความงามๆของเราก็คือต้องเป็นสีอื่น
เออคันคันสีอื่นมันก็สิคนสีแนมบ่เห็นเนาะ เฮาก็ต้องเอาสีแดงๆไว้ก่อน
คันแม่นเกี่ยวดีก็สิจำง่าย
แกจำคันเกี่ยวบ่ดีเด้
คันเกี่ยวบ่ดีนำก้อยเลยครับจำง่ายคือกัน
ก็จำได้ดีก็จำง่ายคือกัน
อืม
เห็นรถแล้วเป็นเป็นไงครับรู้สึก
งามอยู่เดะครับใส่หน่อยผ่าน
ความพอ คือว่าก็พอใจในระดับหนึ่งเพราะว่ามันยังบ่ได้ไปเกี่ยวเนาะ
ก็ มันก็ตามสภาพเนาะเราเอามามันเก่ากว่านี้
แม่น
มันห่างกว่านี้มาเฮ็ดมาหยังก็ ก็ดีอยู่เดะงาม
อืม
นี่ที่สำคัญอยากลองนี่เกี่ยวดันเพิ่นนี่
เกี่ยวดัน
นี่เกี่ยวดันพันไร่นี่
อัดอัดที่เพิ่นถ่ายคลิป ที่ว่าเกี่ยวคักเกี่ยวเนี่ยน่ะนะ
แม่น
เอามาอยู่อยู่กับเฮาแล้วมันสิเป็นคือสมเพิ่นล่ำลือบ่
แต่ว่าใส่หน่อยปลาไปพันกว่าไร่แล้วเด้อพี่น้อง
นี่นี่นี่มือ มืออันนะครับอันดับหนึ่งครับนี่
ใส่เฟรม
นี่ใช่
ครับผม
นี่
นะครับมือหนึ่งครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งบ่ได้ใช้
อีกมือหนึ่งบ่ได้ใส่ครับ
ใส่กล่องมามาติล่ะใส่กล่อง
ใช้กล้องไปเกี่ยวเข่าเลย อืมเกี่ยวดันโอ้
ช่างเนียนเปิดไฟให้ดูหน่อยครับหนึ่งเปิดตรงไหนบ้าง
เปิดมองเดียวเลยครับ
ตัวไฟจุดเดียวติดหมดเลยใช่ไหมครับ อืมก็บ่แจ้งปานใดตัวยามเว้น
บ่แจ้ง
ยามเว้นบ่แจ้งปานใดตัว
แน่งก็เว้นบ่แจ้งบ่ได้เอาเอาหลอดยาวๆมาใส่ฝักพูนอีกบ่จักหลอดหนึ่ง จะดีแค่นั้นเนาะ
บ่บ่เปลืองไฟแม่นบ่ครับผมใช่ป่ะ
มันบ่เปลืองเด้อันหลอดพวกนี้นะ บ่เฮาหลอด ว่าใครแม่นเป็นหลอดอันนี้อันอันอันนั้น เฮาเปิดเฮาลากมาแต่ในทุ่งนานี่เปิดมา มันก็ต้องเปิดซองเนาะ บ่ฮอดเรือนดีซ้ำครับมันหมดก่อน
เบิดจ้อย
เออสิสตาร์ทเครื่องอันนี้เอารถลงนี่ สตาร์ทบ่ติด
ครับ
ขับเองบ่ครับนี่ ฮะ
อันใดครับ
ขับเองบ่
ก็ครับกับน้องครับทีมงานสามสี่คน
ครับเนาะกับทีมงานทีมงานหลายบ่
สามสี่คนผมก็เฮ็ดงานราชการผมก็เลย
โอ้ ครับ
ช่วงแรกแรกผมอาจสิบ่ได้เฮ็ดเต็ม ก็มีช่วงลาก็ลาประจำปีเนาะมันก็มีเวลาอยู่
นี่ครับ
ก็ลองเบิ่งว่าใช่หน่อยออกคันใหม่สองคันพุ่นแหม
อืมลองเบิ่ง อืม
น้อยหน้าเพิ่นอยู่บ่
เฮ็ดงานดีๆบ่มักครับนี่ <laughs> หาเรื่องเขาให้เจ้าของแล้ว
<laughs> นั่งยิ้มอยู่
หาเรื่องอดรับอดนอน
หาหาเรื่องให้เจ้าของแล้วครับนี่
ไปว่ากินข้าวเฮากินข้าวนำกันก่อน
อืม นี่ครับ กินข้าว
ครับใช่หน่อย
เอา
เครื่องดื่มสิเช้าเย็น
ครับ สีเช้าเย็นเนาะเอ่อเดี๋ยวคลิปนี้เอาเอาไปแค่นี้ก่อนเนาะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกินข้าวก่อนหิวข้าว
เดี๋ยวคันแม่นมันเกี่ยวดีเกี่ยวบ่ดีจังไดก็ส่งคลิปให้หน่อยเด้อ
ครับเดี๋ยวสิโพสต์เฟซประจานเนาะครับใช่หน่อยครับ
บ่แม่นประจานนี่ก็เขาเขาเอิ้นว่าแบบว่าแนะนำแนะนำอันจุดจุดที่อันนี้นะ
<laughs> ครับครับ
เออจุดจุดที่บกพร่องว่าเถอะ
ครับ
เออ
กะเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งคลิปหากัน
ก็ประจานว่าได้ไหม เออ
กะเว้าหยอกเว้าหยอกหยอกกันครับ
บ่ยอกเนาะ นี่ครับนี่โอ้ยจะมันงาม
บ่ดีบ่เฮ็ดนำดอก
แม่นติดตามชายน้อยกับโอประสิทธิโชคการช่างมาโดนแล้วเด้อเพิ่นว่า
อืม โดนแล้วสองปีแล้วเด้
จนตัดสินใจซื้อแล้วไป
เอาจังซี่ไปใส่หน่อยล่ะหามาให้รถคันนี้ <laughs> ใส่หน่อยกับช่างเด่นแล้ว
เงิน เงินหกเจ็ดแสนบ่บ่บ่น้อยเนาะบ่สิ้
โอ ย
กันมันตัดสินใจโดนเติบเลยเนาะ
ตั้งเป้าไว้หกแสนเบิดเจ็ดแสนแล้วครับนี่รอบนี้
อืม แต่ว่าในใจความเป็นจริงของเพิ่นเพิ่นก็อยากให้ให้มีพี่ญาติพี่น้องมีงานมีอันนี้อาชีพเฮ็ดคือกันเนาะ
ก็แม่นครับก็อยู่นำกันกับน้องพากันหาแนวเฮ็ด
อืม ก็พา
คิดว่า
แต่ว่าคันว่าเจ้าเจ้าของจั่งซี้มันก็รอดอยู่แล้วมันบ่มีปัญหาดอกเนาะเราบ่ต้องมีอืมมันบ่มีรถเกี่ยวเราก็อยู่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็สร้างงานสร้างไปนำเนาะเราสิสิสร้างงานหนักเลยล่ะครับบัดนี้
คันมันบ่ห่าง <laughs> ครับ หาความอยากให้เจ้าของครับเอาง่ายๆซะ
<laughs> หาเรื่องหาเรื่องให้เจ้าของแล้วเสียเพิ่นก็ขึ้นไปลองรถครับเห็นหัวเกี่ยวเบิ่งล่ะลองรถครับเร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องขึ้นอีกอีกเบิ่งล่ะ
เออ
เรื่องขึ้นแล้ว
ฮะ
ขึ้นแล้ว
เร่งเร่งซ้ำนี่บ่
พอแล้วเล่นกว่านี้อยู่
บ่
เออมันก็ได้กว่านี้
โอ้ นี่
ปากบ่เงียบเท่าสุภกรตัวนี่เนาะ
ฮะ ทางใต้น่ะเงียบอยู่ มันดังโซ่ซื่อๆ
ปูปากเลดครับนี่
แต่ว่าคันมีเฟียงเขาแล้วอาจสิบ่เป็นจั่งซี้
แม่เพราะว่าโซ่เจ้ามันเป็นโซ่เก่านะแม่
ปูปากเลด
มันมันเลยดัง แต่ถ้าเป็นเก็บเป็นโซ่ใหม่ทั้งหมดมันสิเงียบแต่ปากมันเงียบนะ
ถอดถอดออกมาผมสิเอาไปถิ่มให้นี่
เออ
ปากว่าได้ดังมันดังอยู่คอ
มันดังอยู่คอ มันดังโซ่คอ
ขาขาบ่ถึงนี่ต้องหาแนวมาห้องล่ะครับ
หาแนวเหยียบก็ได้ห้องเหยียบก็ได้แล้วแต่
โอ้ยเจ้าของเตี้ยก็สิไป
ขาสั่นไว้ใช่หน่อย
เจ้าของเตี้ยก็ไปหาโทษครับมัน
รถเขาเฮ็ดมาดีแล้วเจ้
โทษเบาะโทษหยังไป เออเห็นบ่น่ะ
แต่ถ้าอันที่กงหลาว่ามันช้าเขาค่อยขยับสายพานขึ้นมาลองใหญ่เด้อตัวข้างหลังนะมันสิเร็วขึ้นไปอีก
มันมีสองร่องแม่นบ่ครับ
มันถ้ามันมีสองร่องครับ หน้าหลังสองหน้าสองแต่ถ้าเป็นเกียร์ก็มีอยู่สี่เกียร์เดี๋ยวนี้กับผมวางไว้ก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณเกียร์หนึ่งเดี๋ยวนี้ฮะ
มันกวบช้าบ่
ฮะ
เอ้ยมันกวบเร็ว
มันเร็วแรงหลายมันก็บ่ได้ดีดอกมันก็
เร็ว มัน
มันก็ไป
ถ้าไปเกียร์จริง ๆ มันบ่จำเป็นต้องเร็วดอก
มันไปตีฮวงข้าวถิ้มซื่อๆนี่
เออซ้ำนี้จังหวะซ้ำนี้พอดีเกี่ยวครับ
เอารอบเท่าไหร่
ฮะ
พันพันห้า
รอบเกี่ยวคนละขีดเกือบ
เกือบขีดเหลือง
เกือบขีดเหลืองคนละครับ
จั่งสิเซาฮ้องสกูซอง
มันมันก็แล้วแต่ข้าวนำเดะเนาะ
มันก็แล้วแต่เข้าน้ำอีกเด้
แต่ว่าคันแม่นข้าวมันต้นน้อยน้อยบางบางจั่งซี้เราเร่งเครื่องหลายมันก็บ่มีประโยชน์อิหยังหลายเนาะก็
เปลืองน้ำมัน
เพราะว่ามันมันเป็นเครื่องยนต์แค่ร้อยห้าแรงม้าเนาะแต่ทำปากเกี่ยวมันนี่
มันมันก็เปลืองน้ำมันถิ้มซื่อซื่อ
มันแต่ว่าปากเกี่ยวมันก็ตีเป็นสองเมตรเจ็ดสิบซะเนาะ
อันนี้ไฟฟ้าคันบ่คันบ่สตาร์ทมันกดบ่ได้
บ่ได้ครับ
ครับ
วันนี้ก็ลื่นปากรถเกี่ยวรถใหญ่ก็แค่สองเมตรเก้าสิบ
คันคันแม่นข้าวมันต้นใหญ่ต้นหนามันหนาจั่งซี้เราไปเร่งเครื่องค่อยค่อยมันก็ไปบ่ได้อีกเดะแรงมันก็บ่ถึงแม่นบ่ช่างเด่น
มันก็ต้องได้เร่งเครื่องใส่ แมนมันก็ต้องเอาใส่แรงเบี่ยงมาซอย
อืม เราก็ต้องเบิ่งตามสภาพงานเรานำหั้นล่ะเนาะ
อยู่กับหน้างาน
อืม
แต่แต่แต่เกี่ยวอันรอบต่ำนี่
บ่ทันได้เฮ็ดเดะ แต่งแล้ว
มันต้องได้เพิ่มสายพานขึ้นอีก เป็นหยังบอก เพราะว่ามันแรงต่ำแรงแรงดึงมันหลาย
แต่งแล้วเดะ
พัดลมมันก็สิค่อย
แมน
ข้าวก็บ่สะอาด
เครื่องเขาก็ฮ้อน
ท่อนเฟืองก็หลายจั่งซี้นะ
ถ้ารอบมันบ่ได้
คันคันรอบมันบ่ได้มันต่ำแรงอีหลีก็ได้
เวลาเจ้าเจ้ากดสีเขียวแล้วมันขึ้นเขียวเนาะ
ครับ
อ่าเวลาเจ้าขึ้นตัวนวดมันสิรับอัตโนมัติเลยบัดนี้ลอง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 
ผมผมย้านมันชนหลังคา
บ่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 ได้ขึ้นอัตโนมัติมันนิดเดียว มันสิปรับสมดุลของมันแสดงว่าจับมันเลยเนาะ